คนสวย
ไม่ได้ลืมอันนี้
อ๋อ แต่เล่ลืมอันนี้นี่นี่
ไม่ได้ลืมอันนี้สวย
อ๋อ ยังไม่ได้ใช้ค่ะ มันต้องปั่นนะใช้ค่ะ โอเคนะคะ หนูนอนนะคะ พี่พลอยหลับแล้วค่ะ พี่พลอยอยู่ตรงนู้นนู่นพี่พลอยหลับแล้วนะ
ไม่อยากเลยเลยเด่น
ใช่ นอนหลับสบายเลยค่ะตาเล่ นั่นดูดิ เอาลุกขึ้นดู ลุกขึ้นดูก่อน นั่น ทำน้ำปลาร้าขายเด้อยายแตน แมนค่ะว่าสิเฮ็ดอยู่สิได้ใช้ส่วนแม่เฒ่าเฮ็ด ขายน้ำ บริยานเลยค่ะสำหรับ ค่ะเด็กๆน้อยพวกนี้ <laughs> ตาเล่บ๊ายบายใส่เลยลูก อ่าเลยนะก่อนนอนก่อนนอนเลยนะคะ ค่ะ โอเคอ้าวขาเข้า
อีจันบอกว่าหน่อย
อะไรนะคะ
บอกทาง
อะไรนะ
ทาง
อ๋อหนึ่งสองสามเหรอเอาหนึ่งสองสามมา หลับแล้วว่าเดี๋ยวให้น้องไปออกที่โรงเรียนเอง เมื่อนั้นลืมขวดนมเขากับบ่กินเลยเขาบ่ดูดเลยเขาก็ดูดกล้องไม่ครบ อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็เลยจะให้กินเยอะๆแม่แอนพ่อบอยก็บอกว่าให้กินเลยเลยนมน้องจะได้ตัวสูงๆจะได้แข็งแรง บัดนี้ข่อยร้านนอนเนี่ยข่อยก็จะไปอ้อม ยายจะไปโรงเรียนด้วยไหมคะไปค่ะ <laughs> พี่น้อง ข่อยเสียวมาเขาวันให้เตยมุเจ้าว่าหยังบ่ มุเจ้าว่าหยังบ่ค่ะพี่น้อง ข่อยมาเขาโรงเรียนมาให้เตยเพราะว่าข่อยสิได้อยู่น้ำยาย เนี่ยจังพอไปยังสิ เขาไปหลายมือจังสิ ก็สิได้อยู่นี่บัดนี้เสาร์หรือว่าโรงเรียนปิดเขาก็ไปหรืออาจจะไปวันศุกร์ อาจจะอาทิตย์หนึ่งเขาไปโรงเรียนจากสามมือสี่มือเท่านั้นเขาก็หยุดเขาไปหาพ่อหาแม่เขาจังสิแบบ